สวัสดีครับ พี่ทองทิวสวัสดีครับ คิดถึงทองทิวไหมครับ เด็กหลังบ้านมารายงานตัวนะคะ เด็กหลังบ้านมารายงานตัวกับพ่อพ่อแม่ FC เปิดหน้ามาก็จะเจอพี่ทองทิวคนแรกค่ะ แล้วก็ต่อด้วยใคร มองครับ มองรายงานตัวครับเงยหันหน้ามาลูก หันหน้ามา ไม่หันนะคะ หันหนีอีกต่างหาก โอ้ย อะแม่กำไรทองอะลูกอะแม่กำไรทองกินน้ำค่ะ กินน้ำเยอะๆนะลูก กินน้ำเยอะๆ อากาศมันร้อนนะลูกนะ แม่กำไรทองของเรานะคะ เดี๋ยวนี้กลายเป็นสาวหลังบ้านไปแล้ว แม่กำไรทองของเรา กลายเป็นเด็กหลังบ้านไปแล้วค่ะ เขาไม่ยอมเข้าอยู่ข้างในเลย ชอบมีความสุขได้อยู่หลังบ้าน อยู่หลังบ้านกับพี่ๆน้องๆค่ะ ส่วนคนสวยของเราทองสุก ทองสุกกินไม่หยุดเลย กินเก่งนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยอ้วนค่ะ ทองสุก ทองสร้อยก็เหมือนกัน ทองสร้อยของเราก็เหมือนกัน กินเก่งเหมือนกัน แต่ไม่ค่อยอ้วนค่ะ อุ้ยแมวเปิดของเราเนี่ย น่ารักมากมายเลยค่ะ น่ารักขี้อ้อนมากมายเลยเขา ใครว่าแมวเปิดไม่สวยคะ หนูสวยนะคะ หนูกับพี่ทองกวาวค่ะ แมวเปิดของลูกบ้านแม่กิ่ง อ้อนนะคะ อ้อนเก่ง เดี๋ยวนี้นางน่ารัก ไม่เหมือนกับตอนแรกๆที่มาเนาะ และคนนี้ใคร คนนี้เคนตะครับ เคนตะรายงานตัวครับ เดี๋ยวนี้นะคะ แม่กิ่งไปยืนอยู่ใกล้ๆได้แล้ว เพียงแต่ว่าเวลาจะจับเขาก็จะวิ่งหนี แต่ว่าถ้าแม่กิ่งยืนใกล้ๆเนี่ย เขาก็จะไม่วิ่งหนีค่ะ ไว้ใจแม่ขึ้นทุกวันทุกวันค่ะ ก็เนี่ยค่ะ เป็นเพราะว่าความรักความใส่ใจที่เรามีให้กันเนาะ ที่แม่กิ่งมีให้เขา เขาก็ไว้ใจแม่กิ่งค่ะ แล้วข้างบนล่ะลูก อุ้ยข้างบนลักกี้ครับ ลักกี้ ลักกี้เป็นหนุ่มเต็มตัวแล้วนะคะ แมวกลจาของเราคนหนึ่งค่ะ บ้านแม่กิ่งจะมีแมวกลจา3คนเลยนะคะ 3ตัวเลย ก็มีใคร มีพี่ทองซับ พี่ทองสุก แล้วก็ลักกี้เนี่ยค่ะ เนี่ย คนสวยขี้อ้อนเนี่ย แมวกลจาสาวสวยเนี่ย สาวสวยขี้อ้อนของแม่เนี่ย โอ้ยตามแม่ตลอดเลยนะคะ สำหรับทองสุก กลจาน้อยเนี่ย อ้อนแม่ตลอดนะคะเด็กๆเอามองหาอะไรอะลูกฮะ มองหาอะไร มองน้องแข็งแรงดีแล้วนะคะ ทุกวันนี้น้องแข็งแรงกินเก่งค่ะ กินเก่ง อ่ะพี่ทิวจะนอนแล้วเหรอลูกฮะ อุ้ยพี่ทิวของแม่เนี่ยกินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนแต่ว่าไม่ค่อยอ้วนนะคะเด็กๆบ้านนี้เพราะว่าพวกเขาก็สมส่วนค่ะ เพราะว่าออกกำลังกายกันเนาะ ออกกำลังกายเล่นกันสนุกคึกคักค่ะ มันก็เลยทำให้เด็กๆไม่อ้วน แล้วก็ระบบพอเหมือนกับว่าสุขภาพจิตเขาดี สุขภาพใจเขาดีระบบขับถ่ายเขาก็ดีด้วยค่ะ มันก็เลยทำให้เด็กๆเขาแข็งแรง แล้วพามาเจอใครต่อ เจอกลจาพี่ใหญ่ครับ พี่ทองทรัพย์ครับ ทองทรัพย์นะคะ ทองทรัพย์ชอบอยู่สวนหย่อมใช่ไหมลูกอยู่สวนหย่อมมันเย็นครับแม่ครับ พื้นก็เย็นนะคะเพราะว่าสวนหย่อมแม่กิ่งจะล้างพื้นอยู่เรื่อยๆเนาะ พื้นก็จะเย็นเด็กๆก็จะมาชอบนอนกับพื้นกันค่ะ แล้วก็ตอนนี้ทองเอกของเราก็เหมือนกัน เนี่ยทองเอกของเราก็ชอบมานอนตามพื้นเหมือนกันค่ะ สวย ตามมาอ้อนแม่ตรงนี้อีกแล้วเหรอลูกแม่ไปไหนก็วิ่งตามนะคะสาวน้อยของเราเนี่ย แม่ไปไหนก็วิ่งตามตลอด วิ่งตามอ้อนแม่ทองสุข รักลูกรักอ้อนอ้อนแม่ตลอดเลย เนี่ยค่ะ น่ารักทุกคนเด็กหลังบ้านของเราก็ขี้อ้อนทุกคน ความน่ารัก ของเด็กๆก็จะมีอย่างเงี้ยค่ะ มีความน่ารักปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยแต่ละคน ใช่ไหมพี่ซับ ใช่ไหมลูก ฮะ แมวกลจารายงานตัวครับรวมตัวอ้อนครับ รวมตัวอ้อนแม่แม่ครับ พี่ทองซับแล้วก็ทองสุกค่ะ อ้อนอ้อนคนสวยอ้อน อ้อนมากอ้อนไม้ แล้วทำไมฮะ จะกระโจนใส่น้องเหรอลูกไม่เอาไม่เอาไม่ทำน้องนะลูกนะน้องน่ารักจะตายพี่ซับเนี่ย ฮะ เกเรแกล้งน้องเหรอลูกโอ้อยากอ้อนบ้างเหมือนกัน ลูบหัวให้ลูบหัวให้แม่ลูบหัวให้เหมือนกันนะลูกนะ แต่ละคนนะคะ แข่งกันอ้อนแม่ สองดำของเราแข่งกันอ้อนแม่ค่ะ แข่งกันอ้อนแม่โชว์พ่อพ่อแม่ FC งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของเด็กๆหลังบ้านให้ดูแค่นี้นะคะ เด็กหลังบ้านของเราก็มีความน่ารักเยอะค่ะ รักแล้วก็เอ็นดูเด็กๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ